เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาอยู่ที่เรือนยอด มหาวิหารพุทธปรินิพพานวันนี้เรามีมุงหลังคากัน ก็มาได้เยอะมากแล้วเหลือช่องนี้ แล้วก็เล็กๆน้อยๆนะ อันนี้ก็ด้านนี้เสร็จหมดละ ด้านนี้ก็เสร็จหมดแล้วเหลือแต่ใส่ครอบด้านบน ด้านโน้นเหลืออยู่หน่อยหนึ่งนะปิดมุมด้านโน้น อันนี้ก็จะเห็นว่างานของเราสำเร็จ แน่ๆในวันนี้แต่ว่ามีสองแผ่นที่เขาทำเสียหาย ตอนเขาขนส่งมา เอากลับไปแก้ไขอยู่นะ เขาขนส่งมาให้เราแล้วก็เขาทำแผ่นมีปัญหา คือแผ่นมันบุบมันบี้นะ เราก็ให้เอาไปกลับไปแก้ไขอีกสองแผ่น ไม่งั้นวันนี้เสร็จเลยก็เลยไม่เสร็จเพราะว่าแผ่นยาวสองแผ่น ตรงนี้นะทางบริษัท ที่ส่งของให้เราเอาไปแก้ไขอยู่ และที่บริเวณนี้นะก็จะเห็นว่า ลูกศิษย์ลูกหามาช่วยกัน สมศักดิ์ดอกไม้กวิชาครคำพูทิธาคำ ข้างบนมีหลานเบิร์ด หลานน็อตนะกุบาโต มี สามีของอ้อย สามรามีช่างวุฒิบุญไทยสงฆ์มีสมานเพชรกันตา มีผ่อนในกระโทกอยู่ด้านบนบนโน้นนะ หลายคนแหละสุธเมธมิสันเทอีกคนหนึ่งนะ ส่วนด้านนี้พรณรงค์บุษบงกลับมาแล้วแข็งแรงขึ้นแล้วนะแล้วก็ จากทรัพย์ใหญ่ลูกศิษย์จากทรัพย์ใหญ่ คุณโยมกนกพรเวชมณีกรแล้วก็เขียดนะลูกน้องกนกพรอยู่ด้านบน พรจิตตวชิรานนท์จึง สุนันทาแล้วก็สมานรำพึงจิตดอน แล้ววิเชียรหาบ้านอ้วนมาแล้วเพิ่งมานะแล้วก็อารามเจริญสุขวิศวกรเอกรินทร์ธนิการวังชินกลางสวราจันยาสิรินะ เรากำลังทำงานอยู่อย่างขมักเขม้นกันบริเวณนี้เรามีเพิ่มเสาเพื่อจะตั้งขึ้นมาอีกหกต้นนะ ตามที่ mark ไว้นี่นะ ตามที่ mark ไว้นี้นะเราซื้อต้นหนึ่งประมาณ ห้าพัน กว่าบาท ต้นหนึ่งตัดได้สองนะ เพราะว่าเราใช้แค่สามเมตรนะ กำลังจะ ให้แม่ชีโย่งไปรับเสาจากร้านมาอีกร่วมบุญกันได้ญาติโยมทั้งหลาย ห้าพันห้าร้อย บาทต่อหนึ่งต้น ร่วมบุญได้ตอนนี้ ห้าพันห้าร้อย บาทนี้เรามาตัดได้เป็นสองต้นนะ เราซื้อสามต้น ห้าพันห้าร้อย บาทสามต้นก็เท่าไหร่ล่ะก็หมื่น หมื่นกว่าบาทนะหมื่นหมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าเลยแหละนะ หมื่น หกพันห้าร้อย บาทนะ ที่จะเป็นค่าเสา ประมาณหมื่นกว่าบาทประมาณนี้แหละแล้วก็มี plate อีก plate อีกเจ็ดตัวนะ plate อีกเจ็ดตัว เป็น plate เหล็ก ยี่สิบคูณยี่สิบเซนแล้วก็หนาประมาณเก้ามิลนะ เราจะเพิ่ม จะได้จบได้ชัวร์ไปเลยนะ อันนี้เป็นมีต้นนี้เราเอาต้นเล็กๆไว้ อันนี้ต้นเล็กๆสามนิ้วเราก็จะเปลี่ยนให้ได้ไซส์เดียวกัน คือเสาหน้าสิบนะประมาณนี้อันนี้เราจะเปลี่ยนออก อันนั้นจะเปลี่ยนออกนะเอาให้เอาให้ดีเลย แล้วก็เป็น ประมาณหกต้นหกต้นนี้ก็คือสามต้นเท่านั้นเองสามต้นตัดตึงต้นตัดได้สองได้สองต้น หมายความว่าเราซื้อมาหกเมตรเราตัดแค่สามเมตร เพราะว่าเราใช้แค่สามเมตรนะก็ซื้อแค่สามต้น ต้นหนึ่งก็ห้าพัน ห้าร้อยบาท ห้าพันห้าร้อยกว่าบาทนี่แหละเหมือนห้าพันห้าร้อยกว่าบาท ห้าพันกว่าบาทประมาณนี้นะจำไม่ได้เมื่อกี้นี้ประมาณนี้ แล้วก็หนึ่งต้นนั้นสามารถตัดได้สองนะ เพราะว่าเราใช้ระยะสั้นนะ อันนี้ก็เป็นเสาที่เราจะต้องตั้งเพิ่มตอนแรกคิดว่าจะไม่มี ตั้งรับดีกว่าแล้วก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ให้เสิร์ชช้างไทยแต่ง แต่งเป็นไม้ไผ่แต่งเป็นอะไรไปนะก็ จะดูดีตอนนี้ให้แม่ชีโย่งวิ่งไปเอาเสาอยู่นะ แล้วก็ โยมเหลียวก็เอาเหล็กสามคูณสามนิ้วที่โยมพร โยมพร เคียงสันเทียถวายอีกสิบเจ็ดต้นสามคูณสามนิ้ว โยมพร ได้สั่งให้โยมพรซื้อโยมพรบอกว่าวันนี้วันแม่ ขอร่วมบุญกับท่านพระอาจารย์ถวายเหล็ก สามคูณสามนิ้วสิบเจ็ดตัวสาธุกับโยมพรโยมติ๋มเคียงสันเทียวันนี้วันแม่เป็นอนุสรณ์บุญจงถึงแก่ คุณแม่ของโยมพรโยมติ๋มเคียงสันเทียนะ ส่วนด้านล่างๆโน้นก็มีลูกศิษย์ลูกหาอยู่ด้านล่างๆโน้นมีพ่อประเสริฐแม่นุแดงโก้กระโทกมีบางออนสุขประเสริฐ มีต้อยเพียขันธา ก็หลายคนนะอยู่ด้านล่างโน้นมีเชิดใจทน ก็ทำงานอยู่ด้านล่างโน้นก็ยังมีหลายๆท่านที่ทำงานอยู่ด้านล่างโน้น มีตานีมี แสงดาวมี หลายๆท่านมี หลายๆคนอยู่ด้านล่างๆโน้นแล้วก็คอยยก แผ่นขึ้นมาก็มีหลายท่านมีพรจิตตวชิรานนท์นะ หลายท่านหลายคนที่ นั่งรออยู่ด้านล่างโน้นในแม่ชีจินตามายาแม่ชีรตินแม่ชี คุตะจิตตานะก็ด้านล่างๆโน้น แล้วก็ยัง มีใครอีกล่ะนะมองไปอาจจะไม่เคลียร์ไม่หมดนะ แม่หนู แดงพูดไปแล้วนะแม่หนูแดงแม่สานิตอะไรอย่างนี้นะอยู่ด้านล่างๆโน้น ก็หลายๆคนก็รอที่จะเอาแผ่นขึ้นมา แต่ด้านบนนี้ก็เหลืออยู่ด้านนี้ ที่ยังแหว่งอยู่นั่นแหละ ที่ยังแหว่งอยู่ด้านนั้น อ่า อ่านี่ก็คือที่เขา mark ไว้นี่คือที่จะวางเสานะ ที่ mark ไว้นี้นะที่ mark ไว้นี้ อ่าที่ mark ไว้นี้นะก็ทั้งหมด ถ้าจะตั้งอีกหกต้นเนี่ย mark ไว้แล้วเนี่ยเป็นวงกลมเนี่ย มาร์กไว้แล้วก็ร่วมบุญร่วมกุศลกันได้ เสาเรือนยอดมหาวิหารพุทธปรินิพพานเราเสริมขึ้นมา เพื่อความแข็งแรงแข็งแกร่งแล้วก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ ด้วยแข็งแรงด้วยแล้วก็หมดปัญหาเรื่อง โครงสร้างรับตรงนี้ด้วยตอนแรกเราจะปล่อยให้โล่งๆก็พอแล้วมั้งนะ นี่เราจะตั้งกันไปเลยนะ เราจะตั้งกันไปเลยให้ให้ให้แข็งแรงกันกันแรงบิดนะไปเลยนะวิศวกรก็โอเคด้วย เห็นดีด้วยก็เอาเลยละนะงานนี้ก็ลุยกันเลยละนะ ก็ตอนนี้ก็จะตั้งกันยันวันนี้แหละหลวยไปไปเติมลมอยู่ลมมันหมดนะเพราะว่าถังลมเรามีปัญหา วิ่งเอาลมไปเติมเพื่อจะตัดเสาได้นะหลวยก็วิ่ง รถวีโก้ของวัดวิ่งไปเติมลมอยู่ในวันนี้นะ ก็หวังว่าร้านลมก็คงไม่ปิดนะวันแม่แต่ว่าร้านเสาไม่ปิดวันนี้นะ และนี่คืองานที่เราทำกันอยู่ แล้วก็จะเห็นว่า ตะวันบ่ายคล้อยแล้วฝนก็ทำท่าปุ๊กเป๊กปุ๊กเป๊กมา ตกข้างซ้ายตกข้างขวา <laughs> รอดเรื่องฝนจนได้ในวันนี้ พ<laughs> ระอาจารย์มายืนเฝ้า ลุ้นเพื่อจะรอดเรื่องฝนนะก็รอดไปบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทำให้เราทำงานได้สะดวก แผ่นยาวมากเลยนะก็เห็น อ่า อันนี้ก็เห็นตามภาพนี้ใช่ไหมอืม อ่าลูกศิษย์จากทรัพย์ใหญ่มาทั้งสามีภรรยาเป็นทิศที่บวชแล้วก็ภรรยาก็ เป็นลูกศิษย์ที่นี่นะ แล้วมีชะอ้อนเมาไทยสงฆ์ อ่ามีชะอ้อนเมาไทยสงฆ์อีกคนนึงแต่ชื่อจะตกหล่นไป อ่า ช่วยกันเต็มที่เลยนะทุกๆคน อันนี้ตามภาพที่เห็นนี้ก็เป็นภาพแห่งการรวมพลัง มุงหลังคาเรือนยอดมหาวิหารพุทธปรินิพพาน ก็จะยาวๆแบบนี้นะยาวเลยแหละนะ ก็จะเป็นลายไม้แบบนี้ อ่าก็จะเยอะไปโน่นแล้วก็ถอยขึ้นไปเลยนะ ถ้าน้อยๆคนก็คงทำงานไม่ได้เหมือนกันนะ อ่านี่ตามภาพเลยนะ อ่านี่ คำพูนก็ปีนขึ้นไปรอรับแล้ว อันนี้ช่วยกันนะ อ่านี่ ก็มีคนรอรับอยู่ด้านบนนู้น สุทธเมธนะช่างวุฒินะ นี่ก็จะเห็นภาพ ของการทำงาน นับแผ่นไม่ไหวนะเยอะมากเลย เพราะว่าบนนี้ก็ราวๆก็ หกร้อยตารางเมตรก็เยอะเหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นหน้างานที่เราทำงานกัน ที่เรือนยอดมหาวิหารพุทธปรินิพพาน ต้นเตโชเราจะต้องปั้นต่อไป รอสักหน่อยนะให้งานอื่นๆสำเร็จลูกศิษย์ลูกหาก็ช่วยกันทำ ช่วยกันตกแต่งมันไป เรียนรู้กันตรงนี้แล้วก็ทำอยู่ตรงนี้แล้วก็ช่วยกันอยู่ตรงนี้เพื่อความสำเร็จแห่งมหาวิหารพุทธปรินิพพาน อ่ะเขากำลังสั่งเขาสั่งว่าไซส์เท่านั้นเท่านี้ อ่าแผ่นยาวเท่านั้นเท่านี้นะก็จะมี ใบโพยสำหรับ สำหรับบอกว่าแผ่นนี้ยาวเท่านี้เอาแผ่นนี้ขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะ ก็จะส่งขึ้นมา อันนี้ก็จะเห็นว่าเป็น งานที่เราทำกัน ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน ส่วนมากพวกเราก็คนจนๆนี่แหละมาช่วยกันสร้าง พวกเราคนจน <laughs> สร้างจากพวกเราหยาดเหงื่อของพวกเราช่วยกันทุกท่านทุกคน ช่วยกันสร้างเอา ติดตามรับฟังรับชมและอนุโมทนาบุญไปด้วยกัน วันนี้วันแม่ก็ให้ทุกท่านได้ทำสิ่งดีๆเพื่อแม่ รักแม่แล้วก็ อย่าประมาทในโรคภัยไข้เจ็บอย่าเอาโรคไปฝากคุณแม่เป็นอันขาด บางทีรักก็ต้องห่างกันกันเอาไว้ถึงเรียกว่ารักนะ รักไม่ต้องใกล้ชิดกันก็ได้นะ รักบางอย่างก็ต้อง ไม่เอาโรคภัยไข้เจ็บไปฝากคุณแม่แล้วก็ ดูแลคุณแม่อย่างดีแล้วก็หาวิธีการถ้าตัวเอง safety ดีแล้วก็ดูแลคุณแม่เข้าใกล้คุณแม่ได้ แล้วก็ให้ทุกคนกตัญญูรู้บุญรู้คุณ เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านพาดำเนินความรู้บุญรู้คุณ ของผู้มีบุญมีคุณนี่สำคัญมากนะ ผ่านจุดนี้ไปไม่รู้จักบุญจากคุณจะเป็นคนดีไม่ได้เลย นี่คืออัปเดตการสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพานในวันนี้ รำลึกรำลึกถึง แม่ทั้งแม่ของแผ่นดินทั้งแม่ของเรา รำลึกถึงองค์หลวงตามหาบัวสิบสองสิงหาวันเกิดท่านรำลึกถึงหลวงปู่พันธ์ปริสโกบรรละสังขารหลวงปู่พันธ์ปริสโกและรำลึกถึงความดีงามผู้มีบุญมีคุณกับเราเลี้ยงดูเราแม้ไม่ให้เราเกิดก็นับว่าเป็นแม่ของเราเช่นเดียวกัน นี่คืออัปเดตในช่วงนี้ขอเจริญพร